ยิงยาง
ตายตัวนึงตายตัวนึง
เอาเฮ้ยแล้วไม่ขับแล้ว เอาก็ปล่อยเพื่อนสิ
เฮ้ยมารับหน่อยมารับหน่อย
ป่วยสิเนาะแย่น่วมให้หน่อยดิ
ไปเดฟขึ้นเดฟขึ้นเดฟขึ้นไม่สวยเดฟขึ้นไม่สวยไม่สวย
อยู่ไกลรถไป
ตายอีกตัว มันจบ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 ยิงดิ
รู้แล้ว โอ้โหกำลังเล่นอยู่ครับ ก็บอกให้เลิกย้ำไง ไม่เลิกเลิกกันไม่ได้ อะไรกันเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว ในร้านอ่ะ ฟัง เอาดันดันดัน
ตายครับตายครับ
สวยตายสองตายสอง
เดฟเดฟเดฟเอารถไปเดฟเอารถไป
ครับรู้แล้วครับ
เอาในรถในรถยิงคนขี่จะตายแล้ว
กูจบ
ก็แค่นั้นนะครับ
ไอ้ลุงอย่าย้ำเยอะดิ
เออเฮ้ยหลังมา บังย้
ย้ำยัง
ไปตู้สองตัว
แตกโง่
แตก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 ตัว
เฮ้ยมันจะระเบิดระเบิดถอยมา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 ระเบิด
ำยกมือทำไมอ่ะ
อย่าไปข้างหลังอย่าไปข้างหลัง
ไม่มีเหรียญคนมาสู้
ผมหน่อย
รู้แล้วครบตรงกลางถนนเคลียร์ได้เดี๋ยวหัวท้ายยิงกดไว้
ไม่ทิกนะ
ครับครับครับ
มีใครแตกไหม
โอเคครับ
ลงยิงได้นะ ใช่ใช่ใช่
เอายางเอายาง
เอายางเอายางเอายางคันใหญ่ก่อนเป้าใหญ่ ตัวเขาเดี๋ยวไล่เอง
เขาแย่
อันใหญ่จะตายครับ
ตัวเขาผมไล่เองโอเค
พีทีเขาแย่นะ
โลครับขึ้นรถครับไหนใกล้
เน้นตัวถนนเน้นตัวถนน
ตำรวจจะพังนะ อันนี้
เขาช้ำมากเขาจะตาม
ซ่อมซ่อมซูบรุซ่อมเลยซูบรุซ่อมเลย
ไอ้อีโวจะพังที่อีโวพังขึ้น
ตายตายตามอีโวไปซูบรุซ่อมเลย ที่เหลือครบครบช่วยเพื่อน ที่เหลือยิงยางคันใหญ่ครับ
คันใหญ่จะลงนะ
เขาลงแล้วนะอีโว
คันใหญ่ไม่ลง
ไปหลังมาหลังยิงด้วย
อีโวขึ้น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 ด่วน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวก็ขึ้น
หลังเว้ยหลังด้วยหลังด้วยจอด
เอาดิเอาดิเอาดิเอาหลังดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้โดนกันเยอะเลย
มีตัวนั่งเลยหรือเปล่า
วิเฮียโดนขี้
เชี่ยเพื่อนหายหมดเลย
แตก
แตกอีก
ชุบหน่อย
ต้องมาไฟด้วยตอนนี้ต้อง
ก็ใช่ไงไฟอยู่
เล่นไป
ฮัลโหลส่งประชิดได้เข้าไปป่วนหน่อยพี่ข้างหน้าส่งประชิดได้เข้าไปป่วนหน่อย
รู้แล้ว
มันรีชุบก็อยู่ตรงไหล่เขานะครับ
ก็มาดิ
คนที่ตาย
สวยสวยสวยพี่จ้าประชิดไล่จบเลยช่วยพี่จ้าด้วย
ผมได้ไป3อ่ะครับ
เพราะเมื่อกี้ตอนนี้มันหนีลงมาอยู่ท่อน้ำตัวนะมันจะชุบเพื่อน
ใช่ครับใจเย็น
ซ้ายอีกหนึ่งครับ
เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
ครับผมครับครับอันนี้ผมสปอร์ตจุดนะ
ซ้ายครับ
เหลือหมวกกันน็อกตรงท่อน้ำตัวเดียวครับโอเคเคลียร์โอเคคนลงท่อน้ำเคลียร์คนลงท่อน้ำ
นายเอ็ม
เอาเมทิสเอาเมทิสเมทิส
ไหวไหวไหวมีก่อนแล้ว
ข้างหน้าเห็นข้างหน้า
ลงลงลงระวังระวังระวัง
โอ้แต่ไกลยิงหลังได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนี้
โทษมันผมเบรกแล้วเบิ้ม
ยังแต่ว่ะเฮ้ยอ้อมยิงได้อ้อมยิงได้ยิงเลยแล้วจอดแล้วจอดแล้วจอดยิง
ยัง
ผู้หญิง
ขึ้นรถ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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งคนขับ500ตาย
เอาเฮ้ยไอซิกไอซิก
ขึ้นรถขึ้นมาถึงขับเองเร็วขึ้น
เอาต้องไฟรถ500โล
เดี๋ยว
มา
สองไปโย
เอารถไล่ให้เราหมด
ตัวเดียว
ฮัลโหลข้างบน
สุนนะพี่รีบจบ
แตกจบได้จบ
แล้วใครใครอยู่ถนนจบเลยครับ
พี่ ได้ให้ครับ
บน
ซูป้ายิงตรงคนซ้อนซูป้ายิงตรงคนซ้อน
จบได้จบ
แตกหมดสุภาพแตกหมดครับ
ผู้หญิงจบแล้ว
โอเคอยากล้างรถไฟยื้อไว้
ใส่เลยนั่นน่ะใส่
เลยใส่เลยยิงเลย
บิ๊กจ้าติ๊กแปนหน่อย
แตกอีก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 
จบได้จบจบได้จบ
ควาย
จบคนที่ไม่คนที่ไม่มีเหรียญจบไปก่อน
ข้างหลังเยอะข้างหลังเยอะ
ผมหลุดแล้วนะเบิ้ม
โอเคผมกำลังไปหาเพื่อน
ตายตาย
สวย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 
แก๊งไหน
แก๊งไหน
แตกไม่พี่ดูดีๆมันมี2แก๊ง
อันนี้มาดิเนี่ย
เขียวนี่แก๊งไหนวะ
มาดิ
มาดิมาดิ
เฮ้ยแล้วโดยอีโม
เข้าอีกเหี้ย
สีเขียวอินเตอร์วัลสีเทามาดิ
มาดิอยู่อีกคนนึง
แตกแตกแตก
เราดูบัตรแก๊งเราดูบัตรแก๊ง
ดูบัตรแก๊งดูแก๊ง
มาดิยังมีเศษอยู่หนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
รู้แล้วรู้แล้ว
ฮัลโหลช่วยรูบี้น้อย
ครับครับ
แตกจบมาจบได้จบได้จบได้เพราะเรา
มันมาดินะพี่ตรงนี้เอาได้แล้วพี่ไม่ค่อยมีคนเจอ
ดึงลงเล่นข้างล่าง
เจ้าผมมาเจ้าผม
รับอะไรกระแทกเลย
เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางเยอะมากเลยนะพี่
ใช่คนไหนขึ้นเขาได้ก็ยิงยางครับตรงกลางบัมเยอะ
เราขึ้นมาบังผมว่ารถเราปอดเอาพอด
ขึ้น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 
รู้พังแล้วรู้ไปหา
เอาตัวอันพุทธ
ขึ้นเร็ว
ไม่ยิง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 
กูรู้เราไปซ่อมก่อน
ไป
เรามีคนมาเอาเรามีคนมาเอา
เฮ้ยมาแล้ว
ให้โอ้ให้เพื่อนค้ำไว้ให้เพื่อนค้ำ
มาทางร้านเสื้อผ้าหน่อยครับไหวไหม
เพื่อน
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
ถอย
หลังลากไปครับ
รู้กำลังกลับไปครับ
บางตัวนี้
ครบไปนะซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่ครบหน่อย
มาดิ
กูโดนปักฉลาม
เดี๋ยวลูบี้เดี๋ยวมึงขับนะลูบี้
แตกหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
เอาในซอยเอาในซอยประชิดเข้าได้ไหมประชิดยิงต้ม
ตู้ไฟหมดเลย
มึงอะไรเร็วรอมึงคนเดียวแหละ
ผมจะมีผู้อุ้มศพลงแล้วยิงยาง
มันจะกลับไปเอาศพ
ผิวครับ
ฝั่งโน้นผิว
ขอโทษขอโทษ
มันจบอยู่มันจบอยู่
ก็รู้แล้วเนี่ยยิงยาง
ขึ้นไปซ้ายเดี๋ยว
โอ้ยแล้วกูไปต่อยเขาทำไมวะเนี่ย
ไปตรงอีกตรงอีกตรงอีก
ข้างหน้าก็มีเห็นปลาทิวสีขาวอ่ะ
เออเราเข้าใกล้อีกเถอะ
ระวังนะเมื่อกี้เห็นมีหลังทางนนะ
ผมได้จบนะ
สีดำสีดำเหมือนจะ
เฮ้ยข้างหน้าเพื่อนโอเคครับรู้เรื่อง
จบได้ไหมเนี่ยตอนนี้เราจบ
เดียวผมตก
ไอ้เหี้ยสีดำตายคารถเปล่าวะ
เราจบไฟนอลได้ไหมเนี่ย
มาตาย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 
จุดหนึ่งมีสีขาวมีสีขาวอยู่มีสีขาวอยู่เห็น
ใจเย็น
ลงยิงยังลงยิงยัง
บัง
เอา
เปิดเข็มขัด
อุ้ยโทษไอ้โทษ
ยางเขาแตกนะ
บังไม่เล่นคันนี้บัง
รถพังรถพังเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
ซูเปอร์ซูเปอร์หลัง
ข้างหลังพี่ข้างหลังเจ็บ
หลัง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 โดนหลัง
ในป้อมมาพี่
บังช่วยหลังก่อนปะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปรีบ
ผมกันบีเอ็มอยู่
โอ้แล้วแหลกจัด
ขับไปเลยไม่ต้องเฮ้ยรถซ้ายรถซ้ายรถซ้ายเหมือนอุ้มเพื่อนนะ
แดงนะแดงนะมันอุ้มเพื่อนเลย
สีแดงสีแดงเออสีแดงสวนเราสีแดงจะเข้าหนึ่งยิงยางยิงยางยิงยางคันสีนี้
ระวัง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 
ไอ้เขาเต็มนะพี่
ยังไม่ได้
เฮ้ยเขาจอดนะเขาจอดยิงนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เราก็เต็ม
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้ากูจอดกูจอดกูจอดยิง
เอาละไอ้สัตว์
เอาหลังก่อนก็ได้เอาหลังก่อนก็ได้
ประชิดได้ประชิดได้ประชิดได้
ชิดได้
ยิงยางด้วยนะ
ไหวใช่ปะ
ไหวไหว
ไหวไหวไหว
ยิงโห้ยหน่อยยิงโห้ยหน่อย
ตาย
มีเพื่อนมันกลับไปตัวนะ
แตกแตกหมดแตกหมด
สวยพี่สวยสวยจกจกจก
เมื่อกี้
หลังเอกหลังเอกหลังเอก
เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
ยางแตกยางแตกยางแตกคันหน้ายางแตกต้มมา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 ต้ม
มาถอยถอยถอย
สามมือสาม
เอารถไป
เฮ้ยรอผมด้วยรอผมด้วย
ขึ้นรถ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 
ไป
ขึ้นขึ้นขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อน
ขึ้นแล้วขึ้น
ขับเอฟขับเอฟขับเอฟขับไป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 
บังต้องไปครับบัง
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวเสือเราต้องขึ้นก่อนเฮ้ยต้องช่วยผมต้องช่วยผมตรงสี่แยก
ไปไปไป
มันเยอะมากนะเว้ย
ต้องช่วย
ไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไกลๆดึงไปเลยไปเลย
เราหาที่แอบซ่อมไป
ตรงนี้แหละพี่
ไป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 อีโวขึ้นอีโวขึ้น
หลังด้านมาหลังด้านมาหลังด้านมา
ขึ้นขึ้น